ครับก็พรบควบคุมอาคารนะครับในฉบับที่ห้าเนี่ยถามว่ามีการเพิ่มเติมข้อกำหนดใดขึ้นมานะครับพรบเนี่ยนะครับฉบับแรกก็ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง แล้วก็ออกมา ฉบับที่สองฉบับที่สามฉบับที่สี่ฉบับที่ห้านะครับในปัจจุบันก็คือมีทั้งหมดห้าฉบับนะครับก็คือปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับจนนี้ก็จนถึงปัจจุบันก็ ห้าฉบับอยู่ ทีนี้ในแต่ละฉบับเนี่ยถามว่าทำไมต้องออกมาเพิ่มเติมมาจนถึงห้าฉบับเพราะมีการปรับปรุงนะครับให้มันทันสมัยนะครับทันการต่อเหตุการณ์ปัจจุบันนะครับซึ่งในเหตุผล ฉบับที่ห้าเนี่ยเพิ่มเติมข้อกำหนดในเรื่องของ ให้เป็นเรื่องรายละเอียดในด้านเทคนิคนะครับเกี่ยวกับการก่อสร้างนะครับ ดัดแปลงรื้อถอนหรือเคลื่อนย้ายอาคารเพราะฉะนั้นทั้งก่อสร้างดัดแปลง รื้อถอนและเคลื่อนย้ายนะสี่กิจกรรมนี้ต้องได้รับการอนุญาตจากเจ้าพนักงานท้องถิ่นนะครับ ทีนี้เขาให้นั้นได้เปลี่ยนแปลงเคลื่อนย้ายอาคารที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนะครับให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์ที่รัฐมนตรีโดยคำแนะนำของคณะกรรมการควบคุมอาคารนะครับคณะกรรมการควบคุมอาคารเนี่ยก็มีอธิบดีกรมโยธาธิการและผังเมืองเป็นประธานอยู่นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เราสามารถที่จะให้มันถูกต้องและเหมาะสมตามมาตรฐานสากลได้นะครับที่มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาเนื่องจากเทคโนโลยีในการก่อสร้างหรืออะไรแบบนี้นะครับนะครับโอเคนะครับ